ฝันไป คงเป็นได้ทุกสิ่ง ฝันไป คงทำได้
สาว ไม่ไหวว่ะ พี่เล็กน้อยเขาไม่สนใจแกเลยว่ะ
นั่นน่ะดิ แต่ก็ช่างเถอะ ผิดหวังอีกสักครั้งจะเป็นอะไรไป แม้จะล้ม ก็คิดจะคลาน เหงื่อจะซ่านกระเซ็น ก็คิดแล้วคุ้ม จะขอไปเป็นอย่างหวัง จะร้อนหรือหนาวก็พร้อมจะทน จะไปเป็นคนยิ่งใหญ่ ก็คนกันไป หากันไปหนทา
โอ้
ง
ความจริงก็เสียงดีนี่
จริงเหรอคะ
จริงสิจ๊ะไหนไหนไหนลองร้องให้ฟังทีสิ
ค่ะค่ะ แม้จะลงก็คิดจะขาดเหงื่อจะสาดกระเซ็น ก็คิดแล้วคุ้มจะขอไปเป็นอย่างว่า
นี่แหละค่ะแบบนี้แหละค่ะแนวเสียงที่พี่ต้องการ วันจันทร์ว่างไหมคะ
เออ
ว่างค่ะพี่ โอ๊ยไม่เอา เอาพรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้ว่างไหม นะพรุ่งนี้พี่จะนัดให้ไปเจอกับคนทำดนตรี อ้าว โหมันนานเดี๋ยวต้องนัดกันนะ โอ๊ยนี่พรุ่งนี้เขียนคิวไว้ว่างนะเสียงเพราะมากโทรหาตั้งนานเกือบร้องเองแล้วไม่ล่ะ
พี่น้อยนี่มันฟังเพลงแนวไหนของมันวะ เด็กแนว กระเซ็น
ชายน้อย พฤติกรรมของบ้านนี้เก็บเอาไว้ในตู้ ซ้ายหรือขวา
โอ้คัด คุณเมย์ตู้ทางซ้าย
คะ
คุณเมย์นี่จำไม่ได้เหรอซ้ายขวามันคืออะไรอ่ะ
ก็ ขอโทษเมย์ไม่แน่ใจก็เครียดและตื่นเต้นมากอะค่ะ
นี่ใหม่ แกไปหาใครมาเล่นแทนยายป้านี่ได้ไหม
โอ้ย ผมเองพี่ผมเล่นได้เอ้ยแจ้งเกิดแล้วโว้ย
ไป ให้ยายป้าเล่นเหมือนเดิมแหละ แกไปต่อบทคุณเมย์อย่าให้พลาดอีก เบื่อจริงๆเลยไป
ยังไงรบกวนคุณเมย์ดูบทด้วยนะครับ
โอเค หญิงเล็กเป็นยังไงบ้าน
บ้างไม่ใช่บ้านบ้างงองูไม่ใช่นอหนู
โทษแค่เป็นชายน้อยนี่ลืม ก็คือแบบว่ามัน ตื่นเต้นเลยอ่านผิดไปหมดเลยค่ะ
เอางี้ครับเพื่อความรวดเร็วนะครับเดี๋ยวคุณเมย์พูดตามผมเลยแล้วกันนะครับ หญิงเล็กโดนแกล้งอีกแล้วเหรอคะ
หญิงเล็กโดนแกล้งอีกแล้วเหรอคะ
พี่จะพยายามทวงบ้านนี้คืนมา
พี่จะพยายามทวงบ้านนี้คืนมา
เอาเฮ้ยเล่นไม่ได้แล้วนะวางลง
เอาเฮ้ยเล่นไม่ได้นะวางลง
อ๋อไม่ใช่ครับอันนี้ผมไม่ได้พูดตามนะครับ
ไม่ใช่ครับนี่ผมไม่ได้ให้พูดตามนะครับ
โอ๊ย เวเมื่อไหร่แกจะจำบทแกได้วะฉันยังจำบทได้เลยอะ
อะแล้วแกต้องพูดอะไรล่ะ
ไม่ต้องพูดอะไรเลยนั่งปากหงิกอยู่งี้ไง
ก็ ฉันต้องพูดเยอะแล้วฉันตื่นเต้น
โอ้ยหยุดหยุดหยุด นี่ คุณเมย์ท่องบทได้ยัง
ยังค่ะ
โอ้โน เอ้ย แล้ววันนี้มันจะถ่ายเสร็จไหมเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อสุดยอดผู้กำกับอย่างฉันจะต้องมาเจออะไรที่มันโอ้ยเลวร้ายขนาดนี้ ไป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 เอาฉากอื่นมาถ่ายก่อนคุณแพรวไปไหน
โอ้ no ไม่ได้นะคะไม่ได้เพราะว่าแพรวไม่ได้อยู่ที่นี่นะคะ
อะไร ไอ้คนที่เล่นได้ก็ไม่อยู่ ไอ้คนที่อยู่ก็เล่นไม่ได้ โอ๊ย อะไรวะเนี่ย
อารมณ์รุนแรง
เหลืออีก3คัดเอง
แกก็ใช้วิธีเดิมคือแพรวแวบมาเลยอ่ะแวบมาเลยได้ไหม
ก็มันแวบไม่ได้นี่
คุณแพรว โทรศัพท์เสร็จหรือยังครับ
ค่ะค่ะแค่นี้ก่อนนะ เอ้ยตรงนี้เลยค่ะลงหน่อยค่ะลง ตรงนั้นแหละค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ทุกคนพร้อม เทไป5 4 3 2
เฮ้ย เดินไปแล้วน้องสาว เธอมีทางเลือกสองทางเท่านั้นแหละ เดินเฮ้ย เฮ้ย
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ เฮ้ย พี่เล็กน้อยบอกแล้วว่าไม่ให้ไปไม่ให้ไป เนี่ยกองนู้นเขาไม่ยอมปล่อยมาหรอกเขาต้องถ่ายให้เสร็จก่อน โอ้ยดูสิ คนของเราแท้ๆอะ
ถ่ายฉากเมย์ก่อนไม่ได้เหรอ
แล้วใครปล่อยเยแพรวไปคะเนี่ย
แกนั่นแหละ
ทราบด้วยเหรอคะ
คุณอ้อมทำไมอ่ะคุณอ้อมรับคิวซ้อนให้คุณแพรวอ่ะฮะ
พี่หวยจะว่าอ้อมคนเดียวก็ไม่ถูกก็ อ้อมนึกว่ามันนานไง
เมย์ขอโทษนะคะ
มาแล้ว
ไม่ดีใจใหญ่ เปลี่ยนฉากแล้วใช่ไหมคะ แล้วหนูมาซับหน้าก่อน มา
นี่
เล่นดีมากๆเลย
น้องหนู
พี่เมย์ปากซีดมากๆเลย
ใหญ่น้องหนู
อินใช่ไหมเล่นอะไร
แกไปแอบหลับที่ไหนมาเนี่ย
นี่ยะ ว่าซับหน้าต่อให้สุดละ
ไม่ต้องแต่งแล้ว เลิกกอง
เลิกกองเมย์ขอโทษนะคะ พี่เมย์ทำไมเก่งอย่างนี้เนี่ยอัจฉริยะบอกแล้วเนี่ยคนเนี้ยเล่นดีไปหลับแป๊บเดียวเองเล่นไปแล้ว10 กว่าฉากเหรอเจ๊ แสดงดีมากๆเรารีบไปเซ็น
ฝันไป คงเป็นได้ทุกสิ่ง ฝันไป คงทำได้ทุกอย่าง โลกแห่งความฝัน ยังสวยงาม
เมย์ อย่าคิดมากเลยนะ ความจริงที่เขายกกองอ่ะก็เป็นความผิดของฉันเองแหละ ฉันรู้ตัวฉันเองดี เอาน่า แต่ก่อนฉันก็เคยเป็นแบบนี้แหละ ฉันโดนด่ามันยิ่งกว่านี้อีกนะ จริงๆแล้วเป็นไงตอนนี้นะฉันก็เล่นได้ดีเล่นได้ดีกว่าเดิมตั้งเยอะ เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าฉันไปเรียน acting แกก็ต้องไปเรียน acting ด้วย เอาเป็นว่าอยู่เฉยๆนะเดี๋ยวฉันจะจัดการให้ ถ้าคนเราเก่งมาตั้งแต่เกิดก็ไม่จำเป็นจะต้องมีการเรียนรู้นะสิ จริงไหม
ตายตาย คิดได้ไงอะเพื่อน เปล่าหรอก มีคนสอนใช่ไหม หรอ เอ๊ะแล้วก็ เขาไม่ได้สอนเรื่องความรับผิดชอบบ้างเลยเหรอจ๊ะ
แล้วพรุ่งนี้ตอนถ่ายโฆษณาจนสลัดภาค2อ่ะแกแวะไปเล่นเกมโชว์ฉันแป๊บนึงนะ ได้ปะ ฉันลงเลยนะ 1415 เกมโชว์